มอบให้กับ น้องแอดนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทักทายนะคะ พูดคุยนะคะ กับน้องแอดได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ลงบ้านก่อน สวัสดีค่ะพี่พัฒนารีนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่วันนี้แต่งตัวแบบหน้าคมมากเลยนะคะวันนี้ตาหนูจึ้งมากเลยนะคะ วันนี้ แต่งให้มันดูสไตล์เกาหลีนะคะ แต่ไม่รู้มันออกสไตล์อะไรทุกคน แต่งหน้าไม่เป็นนะน้องสาวโซ่นะแต่งแบบบ้าๆบอๆติ๊งติ๊งติ๊งต้องนะคะ เดี๋ยวส่งลงบ้านก่อนนะทุกคน บางทีบางท่านเขาก็ไม่รู้นะคะว่า น้องสาวโซ่มาขึ้นบ้านหลังนี้นะคะ ลาวพัฒนาต้องมาขึ้นบ้านหลังนี้ทุกคน แชร์ก่อนนะคะ ส่งไปก่อน สวยค่ะ แต่งแบบไหนก็สวย <laughs> พี่สาวน่ารักที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวบอกแต่งแบบไหนก็สวยหมดนั่นแหละ ไม่แต่งก็สวยใช่ไหม ใช่ไหมพี่พัฒนาดี พี่สาวหนูเนี่ยชมตลอดเลย สวัสดีค่ะพี่ประเทืองนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวป้านะคะ ขอบคุณค่ะคุณป้านะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ เพิ่งเข้ามานะคะ คุณป้าบอกเพิ่งเข้ามานะคะ น่ารักที่สุดเลย สวัสดีจ้าน้องโซ่ ไม่แต่สวยแล้วนะคะ ขอแม่นๆนะสาวโซ่จ้า <laughs> ขอแม่นๆนะสาวนะคะ ขอบคุณนะคะพี่โบนะคะ ขอบคุณความห่วงใยจากพี่พัฒนารีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ณรงค์ศักดิ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย งวดก่อนได้ไหมพี่โบ พี่โบได้ไหมงวดก่อน 10 สวัสดีค่ะพี่บุญส่งนะคะ ขอบคุณพี่บุญส่งนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ได้10คะแนนโอ้ยยินดีด้วยนะคะ พี่โบบอกได้ตั้ง10คะแนนนะคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่โบได้10คะแนนโพสโพสมโอบักโมบักแตงนะคะ ได้10คะแนนเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องไปหาแนวทางเนาะ แต่หนูว่าหนูขึ้นแบบ สองเวลาโอเคอยู่ทุกคน แต่วันไหนที่มันแบบ ชนขนมไทยเนี่ย หนูเสียงแทบหายเลยนะคะ เสียงหนูหายเลยนะทุกคน นะคะ สวัสดีค่ะพี่นางนะคะ ขอบคุณพี่นางนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูฮานอยนะทุกคน โอ้ยเนาะ แล้วพี่ๆบอกว่าหายไปอีกแล้วน้องโซ่ สวัสดีค่ะพี่วีโวนะคะ ขอบคุณพี่วีโวนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ หายอีกแล้วนะทุกคนน้องสาวโซ่นะใช่ไหม พี่ชายก็ส่งกำลังใจมาให้น้องสาวนะทุกคน น้องสาวโซ่ก็ฟังเพลงใหม่ครูเต้ยนะคะ แล้วน้ำตาไหลไงทุกคน แล้วก็หนูก็เอาลงบ้านฟ้า พี่ชายคิมก็เห็นนะคะ ก็แชทมา พี่เห็นน้องสาวโซ่ร้องไห้วาสัน พี่ก็ไม่สบายใจนะคะ นี่แหละ น้องสาวโซ่ น้องสาวโซ่ก็ดีหน่อยทุกคนคือพี่ๆอ่ะ พี่ๆที่ทำพี่ยูด้วยกันน่ะ มีแต่คนรักน้องโซ่นะทุกคนนะ มีแต่คนรักน้องโซ่นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่หวึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ซ้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายคิมมิดด้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ยีนนะคะ เวลาน้องสาวไม่สบายใจนะคะ ก็จะทักมาหลังบ้านนะคะ พูดคุยให้กำลังใจนะคะ ทุกคน พี่ๆเขาก็น่ารักทุกคนนะ ที่แบบทำพี่ยูด้วยกันนะทุกคน เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะ เดี๋ยวจะให้แนวทางแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฮานอยก็เมาส์มอยซะยาวเลย งวดก่อนมาตัวกลับเนาะ60นะคะ แล้วหนูก็ไปเอากระดาษใหม่มาเขียนนะทุกคน ก็งงกับตัวเองมากเลยนะคะ คืองงมากเลย งงใน งงในงงมากเลย งงในดงกล้วย นะคะ โอ้ย ชน มันไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนแบบปวดหลังอะ เป็นเพราะนั่งเยอะหรือยังไงนะคะ แต่มันปวดหลังมากเลยนะทุกคน ก็พี่ๆเขาก็แนะนำให้น้องสาวโซ่ไปนวดนะ แบบมันปวดหลังอะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ แนวทางวันนี้นะคะ ไปกันต่อนะคะ ตัวชอบนะคะ ตัวชอบน้องสาวโซ่ขอเป็น 94 นะคะ วันนี้ 94 64 นะคะ 9464 นะ สำหรับตัวเน้นนะคะก็จะเป็น 30 นะคะ 3003 นะคะ 7887 นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตามด้วยนะคะ 6090 นะคะอาจจะมาเพราะมันชอบมาตัวเก่าอะไรก็เป็นไปได้หมดเนาะทุกคนเนาะนะคะ แล้วก็ 70 นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 57 ก็ชอบนะทุกคน 93 93 นะคะ ตัวสุดท้าย โอ้คำนวณวันนี้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าลาวพัฒนาเป็นอะไรที่คำนวณยากนะงวดนี้ เข้าคือเข้านะคะ หลุดคือหลุดเลยนะคะ วันนี้ แบบมันหนูคำนวณเจอเยอะมากนะคะ ตัวเลขนะ ตัวเลขคือเยอะมากนะคะ ทุกคน เบิ้ลนะคะ วันนี้มี33นะคะ มี33มี44มี77นะคะ วันนี้คำนวณเจอเบิ้ลนะคะ วันนี้ ชุดวีนเอาชุดวีนให้พี่ๆก่อนเผื่อพี่ๆจะไปจับเองนะคะ94603นะคะ578ก็มีนะคะหนูตัดออกเนาะเอาตัวนี้ไปนะคะ เม็ดเดียวให้รูด3นะทุกคนนะรูดนะถ้าใครจะรูดให้รูด3นะคะ สำหรับ3ที่นั่งนะคะก็จะเป็น946นะคะ303 875นะคะแต่3ตัวทุกคนไม่ต้องตามนะมันเข้ายากนะคะ603 3ที่นั่งนี้เป็นอะไรที่เข้ายากนะทุกคนจริงนะคะ เอา นี่แหละไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่วิชิตนะคะขอบคุณพี่วิชิตนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่สิริวัฒน์นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชู ช็อตเหรอคะ9798นะคะ9798นะคะ สวยนะวันนี้9798นะคะ ของพี่ชูชิดเนาะ อ่านถูกไหม9798นะคะอันนี้ของคนอื่นนะทุกคนนะไม่ใช่ของน้องโซ่นะพี่ชูนะคะ พี่ชู CCHART นะคะ พี่ชูชิดนะคะเผื่อใครจะไปก็เอาไปได้นะคะ สวัสดีจ้า จากป้าอุตสาเชียงใหม่ค่ะนะคะ ขอบคุณคุณป้านะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนไม่ฝันเลยทุกคน อาจจะฝันแต่จำไม่ได้นะคะ ถ้าฝันแล้วจำไม่ได้ก็คือเล่าไม่ได้นะคะ มันต้องแบบฝันแล้วเป๊ะๆนะทุกคนนะ ถ้าฝันแล้วเป๊ะๆมันค่อยได้นะทุกคน เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะลงแล้วนะคะ แนวทางเอาไปได้เลยนะคะ ทุกคนจะได้ไปสอบนะคะ จะได้เอาไปสอบนะ ก่อนออกไปนะคะ น้องสาวโซ่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับน้องแอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดวงเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องแอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เฉลิม 9043 นะคะ พี่เฉลิมเอามาฝากนะคะ 9043 นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูลงแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ